สำบายดีพี่น้อง เวทีเฮาตั้งแล้วตั้งแล้วได้หลาย จะถาม จะถามโซเฟอร์ ขับรถให้แอดมิน โซเฟอร์ใหม่ <laughs> นี่ไงโซเฟอร์ใหม่พี่สน
สวัสดีคร
โซัเฟอร์สะดืดแบนแหละ
บผม ครับผมสวัสดีครับ
แมนว่าพี่สน
แม่นครับโซเฟอร์เสด็จแบนครับ
โซเฟอร์สะดืดแบน
ครับผม
เป็นยังไงบ้างพี่สนสนุกไหม ไปกับเสด็จแบน
สนุกไหม
ได้รับการตอบรับดีไหม
มันก็เป็นบางที่บางที่ก็ตอบรับดี บางที่เขาก็เดินมาถามว่าอุ๋งอิงมาไหม
เอ้ามันก็ไม่ใช่วงอุ้งอิงเนาะ
บอสโจ มาไหม
อืม <laughs>
ต ตอนแรกเขาคิดว่า
เออ
เป็นวงของอุ๋งอิง
อืม
เออสะเดิดแบนนี่
มีแต่คนบอกว่าเสด็จแบนเป็นวงของอุ๋งอิง
เอ้าแล้ว คือบ่มีผู้ใดโฆษณาว่าเป็นวงอุ้งอิงจักเทื่อ
เอา เอฟ ซี เด้
เขาเข้าใจบ่
โอ้
เขาเข้าใจ
อืม
เอาวงสามนี่วงของอุ๋งอิงเหรอไม่ใช่วงของบอสโจพ่อโจเขา
อืม อืม
อุ๋งอิงก็คือศิลปินในวงเหมือนกันก็เหมือนลูกพ่อโจเราก็บอกงี้เนาะอธิบายไปเสด็จแบนไม่มีทั้งตอบรับดีและตอบรับไม่ดี
อืม อืม ครับ
คือพูดได้เนาะ
ได้ได้
คือตัวศิลปินมันไม่ตีบทแตก
อืม
คือคนไม่รู้จักศิลปินของเรา คือว่า อ่าชมพู่คือใคร น้องๆมาจากไหน
อืม
มันไม่ขึ้นหน้าปกไงคือมันไม่มีไงมันไม่มีแบบ
อืม
โปรไฟล์ของตัวเองอะ
เอาง่ายๆเว้าได้บ่ชมพู่ก็ยังไม่ดังเท่าไหร่
ไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
เออเว้าได้บ่พอหยุด ก็พูดได้อยู่เนาะ
บ่อยากให้เว้าหลายดอก
ชมพู่กับคนบ่ทันได้รู้จักหลาย เอฟ ซี บ่รู้จักหลายเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเว้าได้อยู่ดอกเพราะว่าพี่น้องก็สิรู้นำกันคือกันล่ะ
อืม มันก็เลยมีปัญหาหลายๆอย่างคือจัดงานคนเก็บเงินเก็บตังค์เขาก็เก็บไม่ได้
อืม
ผู้จัดอ่ะอย่างกำนันแก่เขาโดนไปสี่ห้าแสนเนาะเขาก็เอองั้นไหนก็ยกเลิกซ้อก็ให้ยกเลิกหมดเลย ปัญหามันมามันมาหลายอย่าง สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับปัญหามันมาหลายอย่างมันมามาเรื่อยไปเรื่อยหลายสี่ห้าแสนเขาก็ไม่ไหวเนาะ
อืม
ไปบางบางงานมีคนถึงไม่ถึงร้อยห้าสิบคน
อืมบ่พอร้อยก็มีบ่พี่สุด
โอ้ยสามคนยังมีเนาะ
โอ้ย
สิบคนยังมี
โอ้ย
เนาะสูงสุดที่เยอะสูงสุดก็มีอยู่ดินแดง เออแล้วก็ตามผับตามบาร์เยอะ
อื
ก็เล่นผับเล่นบาร์เยอะ
ม
บัตรร้อยหกสิบบาทใครจะเข้าไปดูแล้วครับ
<laughs>
บัตรร้อยหกสิบบาทแล้วก็ซอกับบอส ก็เลยมอบหน้าที่ให้มาเอารถตู้มานี่
มากับแอดมิน
ครับผม
พาแอดมินไป
ไปงาน
ไปงาน
ไปทั่วงานทุกที่หมด
แต่ละงานต้องพาแอดมินไป
ใช่ แล้วก็บางทีต้องวิ่งหลายงาน ไม่ใช่งานเดียว
ไปกับบอสรับเชิญ
ใช่ใช่
บ่พี่สน
บอสเขาคิดนะเขามองกันไกลนะ ทุกคนอาจจะไปไปอิจฉากัน บอสเขาไม่ได้คิดว่าเอ้ยเอมินทำไมต้องนั่งรถตู้บางทีเขาเราไม่ได้ไปอย่างพวกเรา บางทีเขาต้องไปหลายงานนะพรุ่งนี้เขาก็สองงานนะ
เขาไปเขาก็ไปทำงาน
เขาไปทำงานครับสองงานนะครับงั้นเขาไม่กล้าลงทุนขนาดซื้อเครื่องโทรศัพท์สี่ห้าหกหมื่นหรอก
ไอโฟน สิบห้าบ่
ไอโฟน สิบห้า Max Pro ตัวใหม่ละ
ห้าเครื่องบ่พี่สน
ห้าเครื่อง
อ่ะบ่ธรรมดาพี่น้อง
ครับ
เงินเป็นล้าน เงินหลักล้านเลยเด้
สองแสนสองแสน
อ่า
สองแสนสองแสนหกหมื่นกว่า
เออ
เขาลงทุนอ่ะเขาก็ต้องเอาคืนอยู่แล้วกำไรทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่แต่อยากถามว่าแอดมินเราเป็นตารอดไหม <laughs> เป็นตาไหวไหม
อ๋อก็คงจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
สู้สู้
ใช่เดี๋ยวเด็กๆมันสู้นะ
ยังไงก็ต้องสู้
ใช่แต่เดี๋ยวใหม่ๆมันยังไม่ค่อยรู้จักใครมันก็ยังไม่กล้าพูดกล้าอะไร
อืม แต่ว่ามันก็จะมีลำบากแน่ตากแดดตากในเนาะ
เออ ก็นางก็บอก อยู่บ้านก็ทำไร่ทำนาเหมือนกัน เออบางคนก็เรียนเป็นอ่าผู้ช่วยผู้จัดการอะไรมาอย่างเงี้ยก็อย่างว่าแหละ
เรียนหลายพันเรียนหลาย
เรียนหลายแต่เงินเดือนต่ำเนี่ย เรียนเต็มที่เอา ถ้าผู้ช่วยผู้จัดการกันที่ก็หมื่นสองหมื่นสาม
อืม
อืม
คิดซะว่าเรามาหาประสบการณ์ ไปเฮ็ดงานอันอื่นก็ก็ลำบากคือกันนั่นล่ะซั่วเราสิได้เงิน
หาเงินนี่คักๆเลย หาเงินคัก
แต่ว่าถือว่าจั่งซี้ก็ไปเที่ยวไปเล่นไปเที่ยวเป็นงานอิสระนำอยู่เดะเนาะ
เมน ก็คือเราเวลาเราอยู่ต่างจังหวัดเราก็รถตู้เราไปเอาทางผ่านเราแวะไหว้พงไหว้พระกันไปเนาะ
อืม อืมแม่นถือแต่ว่าเราไปเที่ยว
ซอก็บอกว่าถ้าทางผ่านแวะได้แต่อย่านอกเส้นทาง
อืม
คือเขาบอกผมมาหมดแล้วแหละคือคุยกันมาหมดก่อนที่จะมา
เราเราเราผ่านทางเราก็แวะได้ทาง
แวะได้
เราผ่าน ทางผ่าน เราแวะได้บ่เป็นหยัง
เราน่ะ เขาเขาให้เรามาแล้วก็มาถ้าเขาไม่ให้เรามาเราก็ไม่มาเราก็กลับกรุงเทพอยู่ดีเราก็ต้องเพราะเราไม่มีงานทำ เรามาขนาดนี้แล้วเนาะ โอ้ยรถแท็กซี่ก็คืนหมดแล้วเมีย
<laughs>
<laughs> ห้องห้องก็คืนหมดเลยดิ
หันหลังกลับบ่ได้แล้วว่าติ
มามาหันหลังกลับจังดอย หันหลังกลับก็สามหมื่นนะปัดหยุดเลยเตรียมเพิ่มเงินสามหมื่นนะมาจากตรงไหนอะ
<laughs>
สามที่หมื่นอะ เราก็ต้องสู้เนาะ
สู้สู้
สู้
ทีมงานนี่เพิ่นหั้งลำบากคักดอกนี่
เออ
ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังนี่หั้งลำบาก
เออเราเนี่ยเราแค่คนขับรถเนาะ แล้วก็มานั่งแล้วถ่ายคลิปอัดคลิปไปของเราเรื่อยเปื่อยนี่ว่าจะอัดแบตเตอรี่มันเหลือหน่อยเดียวก็เลยไม่กล้าอัด
ทีมงานเวทีทีมงานแดนเซอร์นี่มันหั้งลำบากดอก นี่ถือว่าเราก็สบายสบาย สบายสบายอยู่แค่เรามาเดินเดินถ่ายคลิปบ่บ่เป็นหยังแค่กับตากแดดซื่อๆอดเอา
โอ้เดือนละหมื่นกว่ามากกว่า มากกว่าทำงานออฟฟิศอีก
เงินหลายกว่าลูกชายพ่อยุทธพู้นตั่วน่ะ <laughs>
มีวันละห้าร้อยขึ้นแต่ละคน
อืม จักหน่อยก็สิได้มาหลอกมาลัยนำ
การันตีอ่ะ
เอฟ สอง เอฟ ซีไปก็
ใช่ เมื่อวานนี้ผมได้แปดร้อยนี่
นั่นอยู่
ยุทธ
ได้มาลัยบ่
ขับรถมา ได้มาอะไรนะแปดร้อย
อืม
น้ำใจจาก เอฟ ซี จากพี่จาก อ่าบ้านบ้านแม่ฮักของพ่ออาทิตย์ห้าร้อย
อืม
แล้วก็เดินเดินไปเขาเจอเขารู้จักอ้าวพี่ผมให้พี่ไว้ซื้อข้าวกินร้อยหนึ่ง
อืม
สองร้อยอะไรเงี้ย
เอามื้อวานพี่สนไปหาพ่ออาทิตย์บ่
เขามาที่โดม
อ๋อ
สอโทรไปหาพ่ออาทิตย์ว่าจะมาไหม
เออ
เออถ้ามาก็ จะไปเออให้มาขึ้นรถที่
มามาขึ้นรถ
ที่สารคามแต่แรกก็จะไปก็จะเดินทางวันพรุ่งนี้มาที่หมอชิดพอดีจังหวะที่บอกคุณก็จะเสียตังค์แล้ว มาดีกว่า
เอาก็มาแหล้วพอดีแต่พี่สนอยู่หั้นเนาะอยู่โดมเนาะ
เออ โอ้ยนอนอยู่โดมก็เบื่อ
เบื่อแหล้วบ่มีหมู่เนาะบ่มีหมู่ปากหมู่เว้าเนาะ
มีแต่ช่างไงแล้ว เดินไปเดินมาเดินไปบ้านเล็กบ้านใหญ่บ้านโดมไปบ้านไปนั่งคุยกับแม่วันเล่นกับเล่นกับคุณยาย เล่นกับละแพน โอ้ไม่รู้ไปไหนวันวัน
<laughs>
เมื่อวานก็วานก่อนมาก็เบรกข้าวหกสิบกระสอบช่วยกัน คันขายเนาะ
มันเกี่ยวรถแล้วเกี่ยวข้าวแล้ว
เกลียวแล้วได้หกสิบสองกระสอบ
โอ้ได้หลายอยู่เด้อ
ขายโอ้ยเนาะเขาบอกว่าไม่ไม่
ได้เยอะอยู่เด้อ
ไม่ใส่เสื้อแขนยาวโอ้ยบ่มีดอก
เสียอยู่หั้นบ่มีบ่อยู่บ้านบอสน่ะ
ไม่มีผมก็ช่วยกันนั่นแหละ
เสื้อแขนยาวอะ
ขายหมดเลย สนุกดีเรามาอยู่แล้วก็เหมือนว่าสมัยก่อนเนาะพี่ยุทธเนาะ เราวิ่งเครื่องเสียงให้ช่างไฟเนาะเราก็ได้คุกคีกันอย่างนี้แล้วก็เออมันก็ไม่ลำบากหรอก
อืม
ถ้าถ้าเรามาสัมภาษณ์จริงๆแต่ว่าลำบากตอนฝนตกนี่แหละ เมื่อคืนนี้ใช่ไหม ผมออกมาเจออยู่ตรงแถว ไฟฟ้านะ น้องๆเขาน่ารัก
ลำบากแต่แต่ละแผนกอะ
เอฟซีทั้งสามคนนั่นแหละ
อืม
ทั้งเจ๊เต๋าทั้งอะไรไอ้ไม้ ไอ้อะไรชื่ออีกคนชื่ออะไรลืมชื่อแล้ว ก็ปุ๊บปั๊บก็เป็นคนดูแลกันนั่นแหละไปสอนงานกันไป
สอนงาน
สอนเขาเข้าก็ได้แหละเพราะเขาเขาพวกเดียวกันอยู่แล้ว
ปุบปับ ปุบปับรู้งานก็สอนให้น้องน้องมาใหม่
ใช่ครับใช่ปุ๊บปั๊บก็โอเค พรุ่งนี้ก็ คืนนี้แล้วก็จะพาเดินทางไปไปนู่น ไปก่อนใกล้ใกล้แถวๆนู่นแหละใครอยากก็มีโรงแรมถูกๆมีอยู่ ที่พวกเสด็จแวนไปพักกันเนี่ย คืนละห้าร้อยสามคนคุณตกคนละร้อยกว่าบาทพักกันไป แล้วพอ สิบเอ็ดโมงแล้วก็ออกเดินทางไปหมอชิด จะต้องดูคำสั่งบอสก่อนบางทีจะได้ไปนอนอยู่บ้านบอส
อืม
เพราะว่าต้องไปพร้อมกัน เพราะงานมันมีงานบ่ายโมงไง งานบ่ายโมง